นี่หรือรัฐบาลไทยที่บอกจะปกป้องแผ่นดิน แต่ปล่อยให้เขมรเหยียบย่ำ ยิ้มรับอย่างเยาะเย้ย ชายแดนกลายเป็นแค่เส้นขีดที่ใครจะข้ามก็ได้เลย เขมรถามจะไปไหม ทำเฉยๆ บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ ข่าวขึ้นหน้าหนึ่ง เขมรบุกมา คนไทยตะโกนถามหา "อยู่ไหนกองทัพไทย?" แต่ข้างบนมันนั่งเงียบ เล่นบทไม่รู้ไม่ชี้ไป เขมรมันกล้าใส่ร้าย แล้วเราล่ะนิ่งเฉยเลย นี่หรือรัฐบาลไทย ปล่อยศักดิ์ศรีไว้กลางชายแดน ให้เขมรจ้องจะเฉือนแผ่นดิน แต่ไทยกลับเงียบเหมือนเป็นใบ้กิน นี่หรือรัฐบาลไทย บอกว่ารักชาติ ปากสวยแต่นโยบายเฉื่อย คนเรียกร้องกลับหาว่าเกลียดบ้านเมือง หลับตาแล้วเชื่อว่าดีอยู่แล้วใช่ไหม ยกเขาพระวิหารไว้เตือนใจ อย่าให้ใครเอาไปเพิ่มอีกแม้แต่นิ้วเดียว ประชาชนไม่ได้ขอให้ใช้อาวุธ แค่ขอให้ยืนหยัด ไม่ปล่อยให้เขาเฉือนแผ่นดินไป ฝ่ายตรงข้ามเล่นหมาก ฟ้องศาลโลกลงดาบ ไทยเล่นเกมเนิบนาบ แล้วบอกค่อยๆ ประชุม จะตีซี้คนเจ็บจากเศรษฐกิจ เจอเขมรตัดส่งผลน้ำไหล ฝั่งนี้ปิดปากกลืนเลือด ฝั่งนั้นยิ้มเยาะเย้ยไป เขาเป็นมิตรภาพเราจะทำไม อย่าคิดมากเลยครับ คนไทยใจดี คำดีนะครับ ถ้ามิตรภาพมันต้องเงียบหัว แล้วเรียกมันว่าสันติภาพ แล้วก็เชิญไปอยู่บ้านเขมรเลยละกัน นี่หรือรัฐบาลไทย ประชาชนตะโกนโห่ไล่ แต่ท่านยังคงอยู่ในห้องแอร์ ตอบแทนด้วยการนิ่งเกินไป นี่หรือรัฐบาลไทย กลัวเสียหน้า กลัวศาลโลก กลัวไปหมด ยกเว้นกลัวคนไทย โอ้รัฐบาลไทย นี่หรือหัวใจของคนรักชาติ เขมรรุกอีกครั้ง มันซ้ำบทเดิมไม่มีจบ ไทยยืนเฉยยกมือไหว้ขออย่าให้มีศพ ไม่ใช่สันติภาพ แต่มันคือความเปิดที่ปลอมแปลง คนไทยจะตายกลางพรมแดน แต่รัฐบาลแค่นั่งแถลง ในเขตการกู้เราแพ้แต่ออกสื่อทำเหมือนชนะ ชิวเฉียดเขารุกแต่เราถอยทุกฝีก้าว สงสัยจริงๆ ว่าแผ่นดินนี้เป็นของใครกันแน่ นี่หรือรัฐบาลไทย เป็นนายของแผ่นดิน หรือแค่เงาที่ไร้เสียง เมื่ออธิปไตยคือคำโฆษณา ก็อย่าแปลกใจ ถ้าคนลุกฮือมาทวงบ้านของเขาคืน ก็เขาเป็นมิตรภาพ เราจะทำไม อย่าคิดมากเลยครับ คนไทยใจดี คำดีนะครับ ถ้ามิตรภาพมันต้องเหยียบหัว แล้วเรียกมันว่าสันติภาพเหรอ ก็เชิญไปอยู่บ้านเขมรเลยละกัน นี่หรือรัฐบาลไทย ประชาชนตะโกนโห่ไล่ แต่ท่านยังคงอยู่ในห้องแอร์ ตอบแทนด้วยการนิ่งเกินไป นี่หรือรัฐบาลไทย กลัวเสียหน้า กลัวศาลโลก กลัวไปหมด ยกเว้นกลัวคนไทย โอ้รัฐบาลไทย นี่หรือหัวใจของคนรักชาติ เขมรรุกอีกครั้ง มันซ้ำบทเดิมไม่มีจบ ไทยยืนเฉยยกมือไหว้ขออย่าให้ศพ ไม่ใช่สันติภาพ แต่มันคือความกลัวที่วางแผน คนไทยจะตายกลางพรมแดน แต่รัฐบาลแค่นั่งแถลง นั่นแค่การบุก เราแพ้แต่ออกสื่อทำเหมือนชนะ ชิวเฉียดเขารุกแต่เราถอยทุกฝีก้าว สงสัยจริงๆ ว่าแผ่นดินนี้เป็นของใครกันแน่